ยามเช้าค่ะ แก๊บ อยู่คนเดียวเหรอ แก๊บแก๊บ แก๊บแก๊บ เหลือตัวเดียวค่ะเป็ด อืม เขาเจ้าเริ่มมาตัดหญ้าให้งัวค่ะ แต่ว่าแถวพื้นยังรกอยู่พี่น้อง เวลาปลูกนั่น ถ้าเราใส่ปุ๋ยหลายมันสิเค็มเดะพี่น้องเห็นบ่ ถ้าใส่ปุ๋ยนิดหนึ่ง ใส่ อั่น หมายถึงว่าขี้งัวเอารองพื้นน่ะ ถ้ารองหลายนี่มันเค็มโลด ใส่จักกำมือหนึ่งนี่ พอมันติดแล้วเราจั่งค่อยใส่เพิ่ม คิดว่าอยากให้มันงามใส่เทื่อเดียวหลายหลายนี่ โอ๊ะ เค็ม ยุงพี่น้องเอ้ย แม่น้อยตบปับปับนี่คือตบยุงเดะ หึ ลูกชายมาอ่อยปุ๋ย ลูกชายมาอ่อยปุ๋ยมันก็เริ่มกำลังเขียวค่ะพี่น้อง พู้นของแปลงข้างข้าง นกมันคือกินหลายแท้ของเลา ซำพ้อเลาจุดประทัดโป้งโป้งโป้งอยู่ ซึ่งเลา อั่น เฮ็ดทีหลังหมู่เนาะ เลาเฮ็ดหล้า พู้นน่ะนกเต็มหนึ่ง อือ ฝั่งทาง ฝั่งทางนี้ก็เกิดดีคือกันเดะพี่น้องเนี่ย เสมอคือกัน เนี่ย ฝั่งทางนี้ก็งาม แต่ว่ามันเสียนิดเดียวเนี่ย เสียตรงเนี่ย ต้องสาม แต่ว่าหลานก็ยากยากพี่น้อง เลาเฮ็ดภารกิจหลายแนว อั่น เทิงเบิ่งคุณยายแหน่ เทิง อั่น อั่น หลานไพร่เลาท้อง ท้องเลาสิเป็นคือแม่น้อยนะพี่น้อง พอท้องแล้วแบบแพ้แรงแรงอะ คือแต่ละคนนี่ท้องบ่คือกันเด้อค่ะ อาการของมัน บางคนก็จนสิคลอดบ่รู้ว่าเจ้าของท้องก็มี คือเจ้า เขาเจ้าอาการผิดปกติบ่มีเนาะ ของแม่น้อยนี่โอ้ยคลอดลูกอะง่ายง่ายหมายถึงว่าเจ็บ เจ็บคลอดน่ะง่าย แต่ว่าตอนแพ้ท้องนี่แม่น้อยนี่กินหยังบ่ได้จนห้าเดือน วิ่งอยู่หั่นละ จนว่าโอ้ยมันคือทุกข์ทรมานแท้วะ หลานไผ่เลาก็สิเป็นแบบนั้น ก็เลยไปไสมาไสโอ้ยจะแม่นเลาวิ่งซั้นเนาะ อันต่อไปแถวนี้ก็สิเป็นแบบมีพี่น้องมายามดูเด้พี่น้องคันแท้นา ถ้าเกิดร้านอาหารเปิด อีกสองเดือนค่ะพี่น้อง อันผู้ใดแวะ แวะผ่านทางเส้นทางนี้เนาะ เว้าให้เขาเจ้าฟังว่าจะมีร้านลาบเป็ด จะมีอาหารหลายๆอย่างมาเปิดอยู่บ้านแม่น้อยนี่โอ้ย ผู้ใดก็คือดีแท้แบบสิได้มีร้านอาหารเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆมาเปิดอยู่ใกล้ๆบ้านจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะเพิ่นสิมาเปิด เบิดก็สิแม่นว่าประมาณอีกสองเดือนค่ะช่วงนี้เพิ่นก็แม่น้อยรอแม่น้อยขนของออก แม่น้อยซ่อมบ้านอยู่ บัดนี้ก็สิย้ายของออก ย้ายมาอยู่ข้างกันนั่นล่ะ <laughs> บ่ได้ย้ายไปไกล ย้ายมาอยู่ข้างกันนั่นล่ะ แต่ว่า แต่ว่าตรงร้านครัวยายกุลน่ะ กับตรงร้านตัดผ้าแม่น้อยน่ะ เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นออฟฟิศเฮ็ดอาจจะเฮ็ดเป็น coffee shop หรืออาจสิเฮ็ดเป็นหยังล่ะค่ะก็แล้วแต่สไตล์เพิ่นเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ด ของแม่น้อยก็ย้ายร้านตัดผ้ามาไว้บ้านค่ะเฮ็ดเป็นห้องน้อยๆบัดนี้มากินข้าวแล้วอยากมาย่างเบิ่งต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ แนมขึ้นไปนิดเดียวก็เจอร้านละ หรือระหว่างรอกับข้าวค่ะ มาย่าง มาย่างถ่า ชมต้นไม้ถ่าค่ะก็บ่แน่เดะเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อมีลูกค้าสนับสนุนหลายๆเพิ่นอาจจะมาเฮ็ดซุ้มอยู่ข้างล่าง ก็ก็สิได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ